ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน คลิปนี้นะครับเอา เด่นบนนะครับเป็นเด่นบนมาฝากนะ เป็นสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆ เผื่อว่า <coughs> มันมีประโยชน์นะครับกับพี่น้องเอาไป จับใส่อีกนะ วันนี้จะลงให้2สูตร นะครับ สูตรง่ายมาก นะครับก็คือ เราจะใช้ตัวนี้ <coughs> พันบวกหลักหน่วยแค่นี้นะครับ2บวก2ได้เลข4 4เพิ่มเป็น1นะครับมันจะเป็นที่เด่นที่4กับ5นะครับเด่นที่4กับ5ออกที่ <coughs> 044นะครับมาที่เลข4 6บวก4 6บวก4เป็น10นี่เลข0นะครับได้0กับ1เพราะว่าเราเพิ่ม1งวดแรกมันเป็น2บวก2มันได้เลข4แล้วก็4เพิ่ม1เป็น5วันนี้6บวก4เป็น10ได้เลข0กับ1นะครับออกที่2 2 1อย่างนี้7บวก1นะครับ7บวก1มันเป็นเลข8 8เพิ่มเป็น9นะมันออก8 4 3มันเป็นแค่ตัวเด่นนะครับ8ไปหลักร้อย ต่อไปนะครับ9บวก3 9บวก3ได้12เลข2เพิ่ม1เป็น3ได้2กับ3ออก8 6 3นะครับ ต่อไป7บวก3 7บวก3เป็น10ได้0กับ1นะ0เพิ่ม1ก็ได้1นะครับออกที่209นะมันเดิน110หน่วยของมันอยู่แต่มันก็เป็น2ตัวนะครับเอาไป ทำเป็นโต๊ดก็ได้นะ0นะครับพันบวกหน่วยก็คือ0บวก9 0บวก9ได้9 9เพิ่ม1ก็เป็น10นะได้9กับ0ออกที่7 7 9เลข9นะครับวันนี้7บวก9นะครับ7บวก9เท่ากับ16เพราะฉะนั้นมันจะเด่นอยู่ที่เลข6กับเลข7อ่ะ เด่นที่เลข6กับเลข7นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ เราจะใช้เลขล่างอย่างเดียวนะครับ ก็คือ ตัวนี้ อย่างนี้นะ ทั้งหมดนะครับก็เป็น0บวก0บวก0นะ0 บวก5คงที่นะครับ ได้0 0บวก5ได้5นั้นมันจะได้ที่0กับ5นะครับตัวนี้ ได้0กับ5 0ไปหลักร้อย4สูตรนี้มันอยู่หลัก10หลักหน่วยนะมันที่0 4 4อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะ3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7ได้เลข7นะครับเลข7 7บวก5คงที่7บวก5เท่ากับ12เด่นที่7กับ2ออกที่2 2 1นะครับสูตรนี้เข้าที่เลข1ตัวนี้เข้าที่เลข2อย่างนี้นะ ต่อไปนะครับเอา3บวก8บวก8 3บวก8เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก8นะครับ3ไปบวก8เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก8ได้เลข9 9บวก5เท่ากับ14นะครับ บวก5คงที่นะ9บวก5เท่ากับ14อันนี้ได้8กับ9อันนี้ได้9กับ4ถ้าจริงๆนะ พี่น้องก็จะเด่นไปที่เลข9แต่จริงๆไม่ใช่นะครับเขาออกที่8 4 3นะมัน เนี่ยมันเป็น8 4พอเราทำอยู่2สูตรอันนี้เข้าที่หลักร้อยอันนี้เข้าที่หลัก10นะครับ ต่อไป6บวก1บวก1 6บวก1เป็น7 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับได้เลข8 8บวก5เท่ากับ13อ่ะ พี่น้องเห็นตัวชน ได้2กับ3อันนี้ก็8กับ3ออกที่8 6 3นะครับ8 6 3 8ตัวนี้ไปที่หลักร้อย3ตัวนี้มาหลักหน่วย3ตัวนี้ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ3มันอยู่ที่หลักหน่วย ต่อไป <coughs> ก็คือมันอาจจะเป็นแค่คู่โต๊ดเป็นแค่ตัวเด่นนะครับหาใส่อีกตัวหนึ่ง2บวก1บวก1นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4ไปบวก5เป็น9นะได้4กับอันนี้เป็น4กับ9อันนี้เป็น0กับ1ออกที่2 0 9นะครับ0มาหลัก10 9มาหลักหน่วยจะอยู่ประมาณนี้ ต่อไป5บวก1บวก1 5บวก1เป็น6 6บวก1เท่ากับเลข7วันนี้มันได้7บวก5เท่ากับ12ได้7กับ2นะครับ อันนี้7กับ2อันนี้9กับ0มันออกที่7 7 9นะครับนะ7 7 9 แล้วก็ต่อไป2บวก3บวก3 2บวก3เป็น5 5บวก3ได้เลข8นะครับ8บวก5เท่ากับ13นะครับ เนี่ยมันได้อย่างนี้นะครับงวดนี้6กับ7 8กับ3นะครับ แต่ มันจะมายังไง มาร้อยมา10มาหน่วยอะไรไม่รู้นะครับเพราะว่า เนี่ยอย่างวันนี้ใช่ไหมเราได้4กับ5 0กับ5แน่นอน ถ้าพี่น้องจะเห็นตัวชนก็เอา จัดเลข5แหละเต็มที่แต่จริงๆแล้วเขาออก0นะครับ4อย่างเงี้ย0 4 4นะครับอาจจะเข้าแค่100กับ10นะ งวดนี้0กับ1 7กับ2ออก2 2 1มันไม่ชนนะออก2 1ก็ถือว่าโอเค นะครับ วันนี้8กับ9อันนี้9กับ4ออกที่8 4 3 8ไปหลักร้อย4มาหลัก10เห็นไหมหลักหน่วยเราไม่ได้เลยตัวนี้วันนี้นะ2กับ3 8กับ3ออกที่8 6 3 8หลักร้อย3หลักหน่วย นะครับ0กับ1 4กับ9ออกที่209โอเควันนี้เราได้นะ09นะครับ อันนี้9072ออกที่79โอเควันนี้เราก็ได้นะแต่ไอ้ตัวเนี้ย มันจะ ค่อนข้างจะมาที่หลัก10นะ วันนี้นะครับ6กับ7 8กับ3ตัวไหนจะมา คู่ไหน มันอย่างว่านั่นแหละมันก็ไม่ได้มา2ตัวท้ายเลยล่ะมันอาจจะเข้าหลักร้อยกับหลัก10อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยก็ได้มันต้องหาอีกใส่อีก1ตัวนะครับมันเด่นที่6กับ7กับ8กับ3 9บวก0เป็น9 6บวก3เป็น9 4บวก3เป็น7 1เป็น3แต่ ถ้าว่า อีกสูตรหนึ่ง นะครับแต่สูตร อันเนี้ยมันจะไปบนล่าง ก็คือเอา10บนบวกหน่วยบนแล้วก็เพิ่มนะครับอย่างเช่นงวดนี้นะ ไอ้แต่สูตรเนี้ยมันจะวิ่งบนล่างแต่เขาจะเดินยาวอยู่นะครับ2บวก1ได้3อย่างนี้ ได้3ลดเป็น2เพิ่มเป็น4อ่ะมันเป็น2 3 4ซึ่งมันก็จะมาชนกับตัวนี้เลข4 วันนี้ก็เอา4บวก3เป็น7นะครับได้เลข7เพิ่ม8ลดเป็น6นะแต่ตัวชนมันก็คือเลข8อันนี้เอาออกที่6 3นะครับอย่างนี้6บวก3ได้9เพิ่มเป็น0ลดเป็น8ได้8 9 0อ่ะ0ก็อยู่สูตรนี้9ก็อยู่สูตรนี้มันออก209นะครับ ตัวนี้ วันนี้0บวก9ได้เลข9เพิ่มเป็น10ลดเป็น8 <coughs> มันเป็น8 9 0อันนี้ก็90นะครับ อันนี้7กับ2อันนี้มันเป็น8 9 0เพราะฉะนั้นชน9 9กับ0 9กับ0นะครับมันออก7 9มันเป็นแค่ตัวเด่น วันนี้7บวก9ก็ได้เลข6เพิ่มเป็น7นะครับลดเป็น5แล้วกับ5 6 7อย่างนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า6กับ7เนี่ยนะ ค่อนข้างจะน่าจะมาให้เห็นนะไม่6ก็7นั่นแหละ นะครับ ไม่6ก็7น่าจะติดให้เห็นเพราะมันมาชนกับตัวนี้ ไอ้6กับ7เนี่ยแล้วก็เอา ตัวเนี้ย อาจจะเป็นเลขเรียงเลขพี่น้องเป็น7 8อย่างนี้หรือเปล่านะ7 8 6 8อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะเป็นแค่เอาตัวเด่นมันเป็นสูตรง่ายๆเอามาให้พี่น้องไป ปรับใช้แล้วก็ไปจับกับเกิดว่าพี่น้องมีวิ่ง1ตัว อะไรสักอย่างก็ เอามาจับกันอีกทีนึงนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาเด่นบนมาฝากนะ5 6 7หรือว่าถ้าเอาตัวชนก็คือ6กับ7ไปจับกับ8กับ3แล้วหาใส่อีกตัวหนึ่งถ้าโชคดี เราก็อาจจะ ถ้ามันออกเหมือนตัวเนี้ยมัน7 9อย่างเงี้ยเราก็อาจจะโชคดี หรือไม่ก็0 9อย่างเงี้ยมันเนี่ยมันเริ่มมาเป็น2ตัวแล้วนะเป็น0 9ออกมานี่เนี่ยทำไปทำมาแล้วมันจะเละ นะ ก็โอเคนะครับเอามาฝากแค่นี้ยังพอมีเวลา นะครับให้พี่น้องไปจับหาตัวจับตัว นั้นใส่ใครมีตัวดับตัวเด่นอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ